เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะ Rogue มาล่า เค้กกันนะครับ โดย skill ที่ผมก๊อปมาในวันนี้นะครับ คือ Fire Wall level สิบ เดี๋ยวผมจะบอกทีหลังนะครับ ว่าทำไมผมถึงก๊อป Fire Wall level สิบ มา แล้วก็อาวุธที่ผมพกมาในวันนี้นะฮะ ก็คือดาบ Immaterial Sword นะฮะ โดยดาบนี้จะเป็นธาตุวิญญาณนะฮะ แต่ว่าจะมีข้อเสียตรงที่เสีย เอส พี หนึ่งทุกครั้งที่ตี monster นะฮะ ถ้าลากเยอะๆก็จะเสียเยอะขึ้นนั่นเอง ซึ่งดาบนี้ไม่ค่อยเป็นปัญหากับผมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ตีเยอะเท่าไหร่ อีกอย่าง INT ผมก็เยอะ เอส พี ก็เด้งไว เลยไม่ค่อยใช่ปัญหาเท่าไหร่ แต่ว่า ถ้าลากแบบหลายๆตัวก็เปลืองเอาเรื่องนะ ก็ เดี๋ยวผมจะพูดถึง Fire Wall นะฮะ คือ Fire Wall ถ้าเราไล่ใส่ตัว Crystal เลย มันจะทำให้มันตายเลยทีเดียวตายนั่นเอง เดี๋ยวเราไป พิสูจน์กันดูนะครับว่ามันจะจริงไหม เพราะว่ามีคนแนะนำผมมาให้ใช้ Fire Wall แต่พอดีผมไม่มีพวก วิสากับเสกไงผมก็เลยเอา Rogue ไปก๊อป Fire Wall มาแทน ก็คือถ้าคนที่มีวิหรือเสกที่มี Fire Wall level สิบก็เอามาก็ได้นะครับ แต่ว่า อาจจะต้องระวังพวกน้ำหนักเกินสักนิดนึง เพราะว่าไอ้พวกเค้กเนี่ยน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะอยู่ เนี่ยนะฮะ เจอแล้ว นี่นะฮะ Fire Wall ทีเดียวตายนะฮะ เห็นไหมฮะ แจ่มมาก แบบนี้ก็ต้องระวัง Pirate Skeleton หน่อยนะฮะ ถ้าเป็น Rogue เพราะว่ามันจะสามารถ bash ใส่เราได้ ซึ่งเราก็ไม่ควรประมาท <coughs> ตรงนี้ Hydra ค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องระวังหน่อยเนี่ยนะฮะ ดาบวิญญาณตี Whisper ค่อนข้างแรงนะฮะ ขนาดยังไม่ได้บวกนะ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งต่อ ก็จริงๆผมก็มาล่าแบบนี้ได้สักพักนั่นแหละ ก็ถือว่า Fire Wall นี้ช่วยในการหาของได้ไวขึ้นมากพอสมควร แบบนี้คนเยอะด้วยแล้วก็ต้องหาวิธีจะชดเชยเวลาที่เราจะต้องตีมอนให้น้อยลงนั่นเอง ผมก็เลยก๊อป Fire Wall level สิบมา ก็ใครสนใจก็มาลองได้นะครับ แต่ skill Fire Wall นี่ใช้ เอส พี สี่สิบ นะฮะ ถ้า ใส่เซตนินจาสูตรก็จะเหลือ สามสิบสอง นะฮะ โอเค สองตัวเลยนี่นะฮะ โหบืดเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ ทีเดียวตาย เห็นไหมฮะ มันมาก โอ้โอ้โอ้ ไม่ต้องเสียเวลาตีเยอะ โอเค แถวนี้ไม่มีเลย อ่าเจอแล้วตัวหนึ่ง โอ้วืด เอาโดนนี่หว่า เนี่ย Fire Wall ใต้เท้ามันเลย ทีเดียวตาย ปรับมุมกล้องแป๊บนึง ก็ใครสนใจก็ลองมาดูก็ได้ถ้าแมปเนื้อร่มถึงคนจะเยอะแต่ถ้ามี Fire Wall ก็ จะลดปัญหาได้บ้างเรื่องคนเยอะเพราะเราตีมันได้ไวขึ้นนั่นเอง โอ้ไปแจมเขา ตรงนี้เยอะ Fire Wall ต้องเล็งดีๆหน่อยนะฮะ เพราะว่าต้องเล็งให้โดนตรงตัวที่มันตรงที่มันยืนพอดีมันจะโดนทีเดียวตาย ถ้าพลาดก็ อาจจะต้องใช้ สักสองรอบหรือสามรอบ เมื่อกี้ผมก็พลาดนะฮะ เนี่ยนะฮะคนเยอะมากแมปนี้ เพราะว่าแมปมันเล็กด้วยไงคนก็เลยมากัน เพราะถ้าแมปอื่นผมแนะนำไปแมปอื่นก็ได้นะ ถ้ารู้สึกว่าแมปนี้คนเยอะ นี่ขนาดช่วงตีสี่ครึ่งยังมีคนเลยอะ เนี่ยฮะเล็งใต้เท้ามันทีเดียวตาย โอ้ ไม่ทันทัน เจอแล้ว เนี่ยฮะ ทีเดียวตาย สะดวกมาก ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมมันโดน Fire Wall ค้างนะฮะ เพราะว่าไอตัว Crystal นั้นจะเป็น monster ประเภทบอสนะฮะ ซึ่งประเภทบอสมันจะมีจุดเด่นอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันจะไม่กระเด็นไง ซึ่งถ้ามันโดน Fire Wall ตรงเท้ามาแล้วมันจะไม่กระเด็น มันก็จะโดนรัวๆนั่นเอง นั่นก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงเลือกใช้ Fire Wall สำหรับกำจัดเจ้าตัวนี้ เอาทำไมใช้ไม่ได้ เออ นี่ไง โอ้ดีเขาไม่แจม ก็สำหรับ Rogue นะฮะ ลองก๊อปมาลองก็ได้นะฮะ Fire Wall เลเวลสิบ แจ่มมาก ไม่ต้องเสียเวลายืนตีแค่เสียเวลาล่านิดนึง นะแป๊บเดียวตายเห็นไหม แป๊บเดียว แล้วก็เดินหาไปเรื่อยๆ คนเยอะหน่อย แบบนี้ <coughs> เยอะมาก เหลืออีกหน่อยพอละ ติด อ๋อ เกิดพอดีเลย อ้าว วืด แนะนำนะฮะ ถ้าอยากล่าจริงๆจังๆ กดบับเบิ้ลกัมด้วยก็ได้นะฮะ ก็จะได้ลดเวลาในการล่าลงได้ นะฮะ เมื่อกี้ก็เห็นวิมานะฮะ โอ้ไปแจมเขาอีกแล้ว อืม ขออีกตัวหนึ่งพอละ อีกตัวหนึ่งซึ่ง นี่ไงเจอแล้ว โอ้ยมันเดินหนี ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับลองเอาวิหรือเสกมาก็ได้นะฮะ หรือจะเป็น Rogue ก็ได้นะครับ ที่มีก๊อป skill level สิบ แล้วก็จำ Fire Wall มาใช้นั่นเอง ซึ่งก็ช่วยในการประหยัดเวลาในการล่าได้พอสมควรเลย เอาขออีกตัวหนึ่งมันเกิดอยู่ เนี่ยนะฮะ ทีเดียวตาย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ หรือถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมนะครับ ขอบคุณครับ